ตีเล็กเฮ็ดไวไฟข่อย แดงแต่แซ่บเอ้ย ส้มแซ่บพอดีเลยจ้ะ กับพริกลูกโดดใส่ คำใหญ่ๆ จวด สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวเดือนได้อาหารแซ่บแบบบ้านๆเราเลย เต็มคาราเบลอีกแล้วค่อยนะ โอ้ย ทุกอย่าง อันนี้มีป่นปลา ส้มผัก นี่เลยค่ะ อิหยังล่ะพี่น้อง <laughs> ส้มงัวค่ะพี่น้อง เอ้ย ส้มงัวใส่ใบตองปานอันข้าวต้มมัดแท้ <laughs> ใบตองมันสีจั่งซี้ เพราะว่าหยังที่ข่อยอันเอาไปลวกเนาะ ข่อยเอาไปลวกอัน ให้มันเป็นอันบ่กรอบ เออ นะ ส้มข่อยเป็นตาแซ่บว่ะ อู้ แซ่บแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งโลดจ้า ลืม แดง เอ้ย แดงสวย ส้มทำเอง นี่ พริกลูกโดดอยู่นี่เด้อจ้าเด้อ พี่ นี่ก็ส้มผัก นี่ก็หอมแดง ป่น ป่นก็มีสะเดา หน่อไม้ต้ม บวบ บวบกลมแล้วจ้ะ สาวเดือนพา แล้วก็อันผักลวกต่างๆเนาะ เอ้ย มา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ มาพี่น้องเอ้ย เล่นองุ่นดองจากอิตาลีกันนะ แนวมันแซ่บค่ะพี่น้อง องุ่นดอง ถูกใจหลายค่ะ ย่าข่อยเอามาฝากข่อยทุกปีเลยจ้ะนี่ เป็นองุ่นดองจากอิตาลี มันหวานดีแซ่บ เดี๋ยวเด้อ หาฝาปิดไว้ก่อน แซ่บติดใจกินทุกปี เพื่อนหมู่ลาวเอาให้ลาวแม่จ้ะ ให้ฟรีมา เออ ก็มาให้ข่อย <laughs> จวดโลด มาพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวจนสั่น อันเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังก่อน อันอิเล็กทริซิตี้ เฮ็ดไวไฟข่อย แดงแต่แซ่บเอ้ย ส้มแซ่บพอดีเลยจ้ะ กับพริกลูกโดดใส่ คำใหญ่ๆ จวด แซ่บ ตอนนั้นแซ่บๆมาเด้อ มันกินในครัว เขาเจ้ามาเฮ็ดไวไฟ อร่อยอ่ะ ขันหวาน <laughs> มันสมหรอกแซ่บผู้สาว ป่นปลา ปลาอีหยัง ปลากระพง กับสะเดาเนาะ ทุกอย่าง เอาละ หอมแดง คุยป่น บวบลวก หวาน แซ่บหลาย แซ่บแบบบ้านๆเรา เอากันคัก ทุกอย่าง กับส้มผักเนี่ย ไว้หกห่อ ตั้งก็เห็นเนาะ มามา น่าแซ่บ ไม่ติดคอเจาะอยู่แล้วจ้ะ แล้วมาต้ม ส้มผัก ส้มผัก <laughs> ส้มผัก ส้มผักกะหล่ำ บ่ได้หอมแดงมาใส่ อ๋อ คือว่าพี่เราถือ <laughs> หยังก่อน ต้นหอม ผักสดก็มี นี่หอม ได้ไหม ว้าว กะหล่ำลวก ก็ หวาน อันไม่ไง สุดยอด มีคำสิว่า แนวแซ่บปานเฮาค่ะ ผักลวกหลาย เห็นผักก็บ่ เป็นแต่ซุปแซ่บค่ะ บวบกลมๆ บวบฝรั่งกลมๆ เราเดินพา หวานหวาน สิซุปอยู่ ป่นปลาก็แซ่บ แซ่บเข้ากันทุกอย่างเลยค่ะ ช้อนมีอยู่จ้ะ บ่สด ยกถ้วยจ้ะ มันแซ่บ ส้มเนื้อข่อยมีพริกข้างในพร้อม ข้างในแดงดีดีจ้ะ ฝั่งนี้ผักสด ฝั่งนี้ผักลวก ก็ได้จิ้มป่น ป่นข่อยใส่ผักแพวหอมหอม อาหารบ้านๆเรานี่แหละจ้ะยอดแล้วคนแซ่บ สิว่าอาหารบ้านๆยังเอามากินโซ่อยู่ สำหรับคนเมืองนอกเลิศหรูนะคะ เลิศหรูมากเลย บางพื้นที่หากินไม่ได้เลยจ้ะเด้อ เมืองนอกเมืองนา บักแข้ง ยังไง มันเขาแซ่บมันเขานัวค่ะก่อน <laughs> อ้วนแต่มันรู้ไป ส้มเนื้อเฮามันห่อใบตองมันก็หอมนะพี่น้องเนาะ ห่อถุงก็สิคิวพลาสติกเนี่ย มันสู้ธรรมชาติบ้านเฮาบ่ได้ดอก เมืองนอกเมืองนาหาลำบาก ก็ใส่ถุงไป แล้วยังเดี๋ยวมันมีอัน ต้นหอมใส่ ประดับประดอยคือ คุย คำนี้ยัง แซ่บ กำนี้ไปแล้ว กินยาก เอาล่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด สาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะ กินบ่เบิดนะคะ วันนี้ อันนี้จะไว้กินตอนเย็นจ้ะ ทำเผื่อยามมื้อแลงค่ะพี่น้องขา บ่ได้ถิ่มได้โถนะคะ สาวเดือนทำเผื่อตอนเย็น เพราะว่าสาวเดือนจะได้ไม่ต้องทำกับข้าวตอนเย็นจ้ะ ก็กินเลยค่ะ อันนี้กินไม่หมดก็จะไว้กินวันหน้าค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องมาด่ามาข้อยกินบ่เบิดจักเทื่อ <laughs> มันก็มีหมดมั่งไม่หมดมั่ง ทำเผื่อค่ะ ทำเผื่อวันข้างหน้าค่ะ เอาละพี่น้องจ้า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้า สาวเดือนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมและก็ติดตามจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ